ตื่นหรือยังตื่นหรือยังเอานะ
ครับขนาดสองหกหกสองครับมา
ไหนเอาแล้วครับ
เดี๋ยว
หกหกสองครับกวางจากค่ายหลวงพักเออหลวงพักหลวงพ่ออุดรครับ
เอ้
อ้า
ยคนอายกันไหน
อย่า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 เจ็บแน่น้องพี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 ่น้อง
ย้ำกันย้ำไว้ย้ำจะย้ำย้ำเลยย้ำเลย หนีบหนีบหนีบ
นี่นะครับฟังซ้ายครับจาก
หนีบ หนีบครับหนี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 บ
หลวงพ่อกวางอุดรนะครับ
ไปเยะน้องไปเยะน้องเปล่าเจ็บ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 ไปเยะน้อง
หนีบครับ ตัวนี้จากกวางอุดรนะครับหนีบไอ้หนีบ
พี่ให้กันดีบ่ะ
ย้ำว้าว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 ไปไปเอาว่าไหนว่าไหนว่าไหนไฟน้ำเงินว่าไหนนั่นน้ำเงินว่าไหน
เจ็บกวาง
สองหกหกสองครับ
หนีบแหม
วางจาก
มีไหนช่องพี่เขามาจะได้
หนีบย่ำแหม
หลวงพ่อกวางอุดรนะครับ
มันลืมครับมันลืมครับมันลืมครับ
ตีบอี
จนแบบบ้านๆครับผมมา
ย้ำแหมย้ำแหมอืม
เนี่ยดูตัวนั้นถึงกัน
หนีบแหม
เอากัน
อืม
เออตัวน้อยตัวนะครับ
ปล่อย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 
เอาไปไปไปกันนะ
ดูครับตัวน้อยครับเนาะมาช่วยมันให้น้อยกรรมการเข้าข้างหน่อยมันกลัวมันหนีไปได้เอายังอยู่ครับเอาเก็บปากมากินอ้อยมาได้หลายวันพวกนี้
เอาอยู่
เอาดูครับมามาแล้วครับ
เอามา
มาไข่หมื่นน้อยครับ กวางไม้ครับ
มันกำลังตื่นเนาะ
ว่านาอยู่ไปละขี่จังนาขี่ไปกัน
เดี๋ยวต้องฝึกกัน
แห้งต้องหายดีไปละ
เอาไปไป
ทำไมครับเนาะเอาตั้งลำดีๆลูกตัวเออกี่หัวเราจะบ่เป็นหยังครับตัวน้อยกีบตัวใหญ่บ่หนีถ้ามันหนีก็ถือว่าเอาไว้บ่ได้ครับเนาะอดอุดรมาอย่างเพ่แน่
โอ้ไปเยี่ยจันกา บิดกะบิดกะเอ้
โอ้ขากลางนะกู
ยไอ้กาย
ตัวใหญ่แล้วโอ้ปลาแห้งไรแห้งไรีวะเอาละเอาละเอาละตายบะคำแห้งเห็นเด้อโอ้โอ้ขาสันทางไหวแล้วไหวแล้วเฮ้ย
ยีบอีกอ ย้ำเข้าไปย้ำเข้าไป
เออขาตัน
เจ็บขากลาง
หนีบ
แล้ว
หนีบแหมโอ้
ขากลางขากลางขากลางปอเตอร์ปอเตอร์ปอเตอร์ไหวแล้วขากลางสันทางทางแล้วมันอยู่ได้แล้วครับ
โอ้ โอ้น้ำเงินขาสั่นแล้วครับนี่
ปืนเจ็บครับเนาะ
เอ้ย
อ๋อครับมันเนี่ยแต่มาไก่ครับเนาะจากอุดรมันนี่
อ
ดู
ี
ไปแย่น้องแห้งน้องมาจ้ามหอมได้เนี่ย
ย่ำแหมย่ำกำ
อ๋อ
ออกกัน
พอละคำเดียวพอละนี่ห้ามบอกออกก็จะเรียกว่าพอจะบันเหลือนะครับเนาะขากลางสันททางละ
นิ่มกำ นิ่มกำ ย่นแหมย่นแหมย่นอีก
โอ้ยอย่า เนาะทางหลังก็มี
เอาแม่แม่จุดลงไป
กวางอุดรบ่ยอมปล่อยเนาะนี่นะบ่ยอมปล่อยนะครับนี่เน็บตัวนี่แหมย่นแหมหนีบหนีบ
ละไปกวาง
หนีบโอ้ยาบนกาเป็นยันกาโอ
กวางบอลลูนอย่างงาเลย
เออเห็น้มาเอาสายเธอ
จำ
ทุกกลางเสีย
โอ้
ตัวไง
มันโดนสายเธอ
อ๋อสรุปแล้วยอมยอมกันเนาะ
อืมมันออกมันบอกมันจะเสียวกวาง
มันบ่สู้เนาะ
กวางเขามาฝากมานี่กวางเขาด้วย จุดมันแตกต่างตัวละนี่เนาะ
อ๋อบ่ยอมออกครับนี่
มันใส่มันบ่เต่ากันครับตัวใหญ่กับตัวน้อยครับเนาะดูมัน
บ่ยอมออกครับนี่เนี่ยมันย่ำนี่เพิ่นน่ะวะบ่ยอมปล่อยครับนี่
เอา
โอ้ย
แม่เนาะทำหน่อยมือไปเนี่ยนะ <laughs> พระสันทางทางเนี่ยอทอทกลางสภาพบดีครับเนาะว่าเก็บไว้ก่อนดีครับเล่นได้ครับเล่นได้ครับนี่ก็เล่นได้แต่เราล้อกูเดี๋ยวมันเต่ากันครับเนาะนี่มันน้อยไป
ตัวนี้มันตัว ตัวนี้มันตัวน้อยครับ เดี๋ยวรอกูไม่นะครับตัวนี้มันตัวน้อย
แต่ตัวนั้นมันได้เปรียบเขาครับนั่น
เดี๋ยวเขาจะหน่อย
มันบ่มีกูเปรียบเตือนนะครับ
แพ้
ตัวนี้มันเจ้าอยู่
ร้องพอไปได้ครับความเดียวกันได้
กวางปลายังบ่ออกเตือนนะครับ
เอาครับให้แล้วอ่าถ้ากี้ถ้าปล่อยสักหน้อยนี่มัน
พอเดี๋ยวนี้เอาละเฮ็ดละ
เรียบร้อยนี่
ตัวนี้เอาละครับกวางจากหลวงพ่ออุดรเริ่มอึนแล้วนะครับ
เอาละครับ
ตอนนี้
เฮ็ดแล้วครับ
เหนียว
ได้กีบให้แล้วก็อึนแล้วครับ
ตัวใหญ่
เอาละครับ
ตัวใหญ่
เห็นละพอได้ไปล้อมคำกะ
หมอหมอแล้วฮะเสียกวางตัวน้อย แล้วมันสู้มีผมให้แล้วลองเขาจึงมันไปได้เรามันป้าเขาจะสู้ได้แต่กันนั่น
พวกตำพริก โอ้โหก็ตำพริก
โอ้ดูอยู่เนาะตัวนี้เนาะคนอุดรเนาะ
เขางามนะใหญ่ป้าเสียหน่อยโอเคอยู่
นึกละ
ไม่ถอดหล่น
โอเคครับ ก็จบไปเพียงแต่อีกกันนะครับ
เอาละ แขกจองจามครับกวางจาม
ขอบคุณครับ
นี่
ครับไม่ใช่กวางจุนครับ
ลองเอามาจามหอบได้นะครับ
ลองก่อนอดเดี๋ยวไปตัดของเล็กในลุ่มนี่โอ้ย
ปองสัน
เดิน.